ลูกพีชลูกใหญ่มาก ลูกแบบโอ้โห สองพัน คูณศูนย์จุดสองสี่ สี่ร้อยกว่าบาท เฮ้ย ไม่แพง ข้างในมันจะเป็นเยลลี่จริงๆอ่ะทุกคน เนี่ยดูดิ มันฉ่ำมาก อร่อย พี่พี่ไกด์บอกไม่อร่อย แต่อร่อย ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านโอชิโน่ครับ หมู่บ้านน้ำใสนะที่ญี่ปุ่นนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นบ่อที่ลึกตั้งแปดเมตรนะ แล้วมาดูทุกคน มีปลาแซลมอนน่ะ เห็นปะอันนั้นปลาแซลมอนสีทองที่กำลังว่ายอยู่ ลองซูมซูมลองซูมซูมไปดู ปลาแซลมอน สีทอง น้ำใสมาก แต่ที่เห็นอยู่นั่นคือลึกแปดเมตรนะครับ ลึกมาก ปลาแซลอันนี้เป็นปลาแซลมอนจากธรรมชาติเลยเนาะ แล้วก็จะมี จริง ๆ มันมีสีแบบดำๆอีกแต่มันมองไม่ค่อยเห็นไง ตัวใหญ่ๆนู่นๆดูตัวนู้นนะสีฟ้า แล้วด้านในนะฮะเขาจะมีแบบว่าพวกของขายอะไรเงี้ย เดี๋ยวพาไปดูป่ะ เราไปทางนี้ นี่ อยากให้เห็นปลาแซลมอนตรงนู้นมากเลยอะ เมื่อกี้มันมีตัวใหญ่ๆว่ายมาด้วยนะ ดูดิ อ่าอันนั้นจะแบบว่าเป็นสีฟ้าๆนะ <laughs> สวยดีนะฮะ อืม อันนี้เป็นหมู่บ้านจริง ๆ เลยนะครับ ที่ ที่ของที่นี่นะเขาไม่ได้เซตฉากไม่ได้อะไรมานะ เอ่อทางรัฐบาลเขาแบบว่าเหมือนขอความร่วมมือกับชาวบ้านให้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ซึ่งจริง ๆ แล้วว่าหมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านของเอ่อชาวบ้านที่เขาทำการเกษตรแล้วเขาไม่ค่อยได้ จริงๆไม่เขาไม่ค่อยต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยซ้ำ <laughs> แต่รัฐบาลเขาขอไว้นะเราก็จะเสียงดังอะไรมากไม่ได้ อืม แต่ที่เราเห็นอยู่ก็คือตรงนู้นเลยนู่น น่าลองกินมากผลไม้ของญี่ปุ่น มาถึงญี่ปุ่นทั้งทีนะต้องลองไป
เราก็อยากรู้อะเนาะว่าทำไมแบบเวลาไปขายบ้านเราทำไมมันราคามันสูงสูงมาก
สูงมาก สูงมากแต่มาดูว่าที่นี่เท่าไหร่ นี่ มาญี่ปุ่นแล้วอะ ใส่มัดคัด คือ อันนี้ อันนี้เขาขายเป็นถ้วยนะ ใส่ นะฮะ ถ้วยละหนึ่งพันเยนนะครับอันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นนมเหรอ เป็นนมหรือเป็นเต้าหู้ไม่รู้นะนู่นๆไปทางนู้นไปทางนู้น เนี่ย ลูกพีชลูกใหญ่มาก ลูกแบบโอ้โห แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะดีหรือเปล่านะ อันนี้สตรอเบอรี่ก็มีนะครับ ลูกใหญ่มาก แล้วก็ องุ่นใส่มันคัด เดี๋ยวเราจะเอาไปลองชิม อ๋อเขาจะมีราคาเป็นช่อไว้เลย สองพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเยนสองพันเยนนะฮะ สามพันกว่าก็มีนะจะเป็นช่อเป็นช่อเลย คือเราอ่ะเป็นคนที่ชอบกินองุ่นไซมัสคัตมากแล้วก็ เอาจริงๆตอนอยู่ที่ที่ไทยอ่ะกินทุกวันวันละช่อแต่ซื้อแบบของ ของถูกอ่ะ <laughs> เออไม่อยากบอกชื่อเดี๋ยวเราจะลองลองดูนะฮะช่อสองพันนี้ราคาเท่าไหร่นะ สองพัน คูณศูนย์จุดสองสี่ สี่ร้อยกว่าบาท เฮ้ยไม่แพงไม่แพงเลยไม่แพงเลยไม่แพงเลย ไม่แพงเลย This one. Yes. And one. Yes. Strawberry. One. Yes, one. โอเคโอเค ลูกใหญ่มาก ลูกแบบใหญ่อย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะครับ
How much? โอเค
Yes.
Cashier.
โอเค
สี่พันหกร้อย
สี่พันหกร้อยนะฮะ หนึ่งสอง สาม สี่พัน ขอบคุณภาษาญี่ปุ่นแหละ
ありがとうございます
โอเค อาริกาโตโกไซมัสอ่าขอบคุณครับเขาพูดภาษาไทยได้ด้วยนะ ข้างใน
อ๋อ
โอ้ไปข้างในมีโมจงโมจิอะไรอีกนะ เอาไปลองเอาซื้อที่เดียวเลยไหมเราไปลองนั่งกินเนาะ
เอ๊ะ อืมมีงานโมจิย่าง
เออ อันนี้จะเป็นโมจิย่างนะครับ นี่ที่พี่ไกด์บอกเราคือสีเขียวๆเนี่ยมาจากหญ้านะที่ขึ้นที่เมืองนี้เท่านั้นนะครับจะเป็นหญ้าที่ขึ้นที่เมืองนี้เท่านั้นเขาเอามาตำแล้วมาผสมในแป้งโมจิข้างในจะเป็นไส้ถั่วแดงนะฮะอู้มีไดฟุกุที่เป็นอ๋อไซมัสคัสด้วยนะฮะ มีแบบเป็นเซตด้วยนะ เราลองแบบไหนดีอ่ะ
เอาแบบย่าง
I want this one.
ร้อยห้าสิบเอง
โอเค ร้อยห้าเขาพูดไทยได้ด้วยนะร้อยห้าสิบเยน
<laughs> แบ่งถือให้
อ่ะ โอเค
ขอบคุณค่ะ
นี่ฮะเราได้มาหนึ่งอันนะฮะมาเดี๋ยวเราไปดูต่อ
น่ากินมาก
อ่าโมจิครับ เหมือนเหมือนจะเป็นปลาเส้น นะ นี่ฮะทีมงานบอกว่าอันนี้อร่อยมากนะฮะลองชิมดูมันเป็นน้ำองุ่นใส่มะคัดหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้คือน้ำอะไร
อืมอร่อย มันคืออะไรอ่ะ
พีชมัทฉะ
พีชอ๋อ นี่เหรอนี่เหรอ อ๋อแบบเป็นชงนี่ไงจะเขาจะเป็นชงออกมาโอ้ยอร่อยนะชีสมัทฉะอ๋อนี่ไง อ๋อ อ๋ออ๋อเขาเอาไปชง ไปเดี๋ยวเราไปนั่งชิมกันดีกว่าป่ะ นี่ครับโมจิย่างที่เราได้มานะ อันนี้ร้อยห้าสิบเยนประมาณสามสิบหกบาทเองไม่แพงนะอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ อืมมากินสดๆที่มันแบบ มีความสุขจังเลยอ่ะ แป้งดีมากเหนียวเหนียว อืม อร่อย พี่พี่ไกด์บอกไม่อร่อยแต่อร่อย ข้างในจะเป็นไส้ถั่วแดงฮะหวานหวานเหนียวเหนียวนืดเนืดอร่อยมาก อืม แป้งหอมมากอ่ะอร่อย อืม อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ให้ตากล้องกินนะครับ มา เราไปต่อกันที่นี่ฮะหมดเนี่ยผลไม้จากญี่ปุ่นทุกคน สี่พันหกร้อยเยนไม่แพงนะ
เท่ากับกี่บาทอะ
สี่พันหกร้อย คูณ ศูนย์จุดสองสี่ หมดนี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่บาท
โอ้โห
เฮ้ยถือว่าไม่แพงเลยเพราะว่าพีชพีชลูกขนาดนี้ในไทยอ่ะตกลูกละ สองร้อยสามร้อยบาทแล้วนะ อันนี้ก็แค่พวงละสี่ร้อยกว่าบาท
อืม
เดี๋ยวเรามาลองชิมไซมัสคัทของญี่ปุ่นกันครับของแบบของแท้ๆของที่นี่เลยนะฮะดูดิ คือราคาเขาขายแบบ ค้าค้ารวมไปเนาะเพราะว่าแต่ละแต่ละพวงราคาจะไม่เท่ากันแล้วก็ปกติสายมัทคัทที่ขายอยู่ในไทยอ่ะ เขาจะบอกว่าเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นแต่ไม่ได้ปลูกที่ญี่ปุ่นไงเข้าใจไหมปลูกที่จีนมั่งปลูกที่ไหนก็ไม่รู้มั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
อันนี้คือของญี่ปุ่นแท้ๆพวงละสี่ร้อยกว่าบาทในไทยนะเป็นพันหลายพันด้วยนะฮะมาลองชิมดูครับหนึ่งสองสาม หืม หวาน หู หวานมาก หวานเลยอ่ะไม่มีเปรี้ยวเลยอ่ะคือแบบที่เรากินในไทยมันจะมีแบบเอามันมันก็หวานนะแต่มันจะมีติดเปรี้ยวหน่อยๆแต่นี่คือหวานแบบ หวานหวานอ่ะหวานฉ่ำมากอ่ะ อืมเฮ้ยทุกคนคือมันแบบ มันว้าวมากอ่ะเออมันไม่เหมือนจริงๆอ่ะ
เราไม่เคยเจอนะที่มันเป็นข้างในแบบเป็น feel เหมือนเยลลี่อย่างนี้เลยอะ
เออข้างในมันจะเป็นเยลลี่จริงๆอ่ะทุกคน เนี่ยดูดิ มันฉ่ำมาก หวาน หวานแบบ หวานอร่อยมากฮะไปหุ่นแต่ว่าครับ ปกติร้อยไปกินที่ญี่ปุ่นได้ว่า ฟิน นะฮะทำไมไปขายในไทยแพงจังวะ ไปทำไปต่อที่นี่ดีกว่าฮะสตรอเบอรี่อันนี้คือเราไม่ได้ เราไม่ได้ถามราคาด้วยเนาะ พันแปดอ๋อพันสามพันสามร้อยเยนเป็นเงินไทยเท่าไหร่ แพ็คละพันสามร้อยเยนนะฮะ หนึ่งพันสามร้อย คูณศูนย์จุดสองสี่ สามร้อยอ่ะสามร้อยสิบสองบาท
โอ้โหถูกนะ
อันนี้สามร้อยสิบสองบาทถูกหรือแพง
ถูก
ถูกเหรอ องุ่นเอ้ยองุ่นวะสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นนะฮะ อ่ะมาลองชิมดูครับ อุ้ยแล้วเรากินองุ่นหวานไปแล้วอะแล้วเราจะรู้รสชาติไหมเนี่ย หนึ่งสองสาม อืม หอมมาก มันหอมสตรอเบอรี่มากเลยอะ แต่รสชาตินี่คือ เราพลาดไงเราดันกินองุ่นไปก่อนทีนี้ทำให้รสชาติเราไม่รู้รสชาติที่แท้จริงของมัน อืม ก็เปรี้ยวๆนะแต่ความหวานไม่ได้แบบ ไม่รู้อะแต่ก็หอมมีความกลิ่นหอมสตรอเบอรี่สูงมาก อ่ะอ่ะไอ้คือสตรอเบอรี่นะฮะผ่านไป เรากินผิดมากเลยนะจริงๆกินผลไม้ต้องแบบเริ่มจากแบบ <laughs> พีชก่อนแล้วไปสตรอเบอรี่แล้วก็ไปแบบองุ่นนะ มาพีชลูกใหญ่มากฮะเดี๋ยวเรามาลองดูราคาของพีชกันนะเราจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้สองพันเยนอันนี้พันสามพันสาม สี่พันหก ลบ สองพัน ลบ
พันสาม
พันสาม อันนี้ก็พันสามหรอ อันนี้พันสามเหมือนกันอู้ถูกนะถูกนะนะฮะ
อืม
หอมมากพีชนี่คือ สงสัยเราต้องตัดอะ เราคงต้องตัดนะมาชิมฮะหนึ่งสองสาม อือ อู้หวาน หอม ฉ่ำมาก เฮ้ยทุกคนพีชดีพีชดีมาก จะเป็นพีชนิ่มนะฮะ หวาน หอมมากๆเลยอ่ะ โคตรหอมเลยอันนี้นะฮะพีชที่เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพด้วยนะครับ ดูดินี่คือพีชญี่ปุ่นนะฮะทุกคน ชิมนะฮะ อืม อืม อร่อย อร่อยมาก หอมฉ่ำมากฮะอืมทุกคนดูดิ โคตรหวานเลยผลไม้ญี่ปุ่นมันหวานเนาะหวานแบบหวานมากเลยเขาใส่ปุ๋ยอะไรวะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงไหนอีกแล้วก็จะพาไปชิมอะไรอีกเดี๋ยวเราติดตามชมนะฮะ อืม อ่าชื่นใจ